สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบอยขับรถลุยน้ำท่วมสูงฝ่าฝนตกเป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากความสามารถที่มีผลงานออกมาให้ได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวครับสำหรับบอยพิษณุที่ปัจจุบันอายุ สี่สิบสาม ปีแล้วแต่ว่ายังคงดูดีนอกจากนี้ยังเป็นหนุ่มที่อารมณ์ดีมากๆอีกด้วยครับมักสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนรอบข้างเสมอ นอกจากนี้ยังมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองอีกด้วยล่าสุดทำเอาหลายคนเป็นห่วงบอยไม่น้อยเลยล่ะครับเพราะเจ้าตัวได้ออกมาเผยคลิปสั้นๆขณะที่กำลังขับรถฝ่าฝนที่ตกลงมาอย่างหนักและน้ำท่วมสูงอยู่บนถนนบอกเลยครับว่าน้ำท่วมสูงมากๆมองไม่เห็นพื้นถนนเลยอย่างกับว่าขับรถอยู่ในคลองเลยงานนี้ทำเอาเจ้าตัวถึงกับลั่นเลยว่าอะไรกันครับเนี่ยโดยบอยได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าอะไรกันครับเนี่ยโดยมีผู้ให้ความสนใจอย่างมากเข้ามากดไลค์ถึง หนึ่งแสนกว่าคนเลยทีเดียวงานนี้ก็มีเพื่อนๆในวงการบันเทิงและแฟนๆเข้ามาถามกันใหญ่เลยว่าแถวไหนทำไมท่วมสูงขนาดนี้บางคนก็เข้ามาคอมเมนต์เลยว่าโหดมากๆท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ